สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้พบกับครูไม้ค่ะ วันนี้ครูไม้จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องประสาทสัมผัสทั้ง 5 เด็กๆคะนี่กล่องอะไรคะเนี่ย เด็กๆคิดว่ากล่องปริศนานี้มีอะไรอยู่ข้างในนะ เอ๊ะกล่องใหญ่ๆขนาดนี้เด็กๆคิดว่าของเล่นหรือเปล่า เดี๋ยวครูไม้จะใช้ประสาทสัมผัสทั้ง 5 ในการค้นหาคำตอบกันนะคะ เด็กๆใช้อะไรในการฟังคะ ถูกต้องแล้วค่ะ
หู
เราฟังพร้อมๆกันอีกทีนะคะ เด็กๆยังไม่รู้ใช่ไหมว่าข้างในคืออะไร เดี๋ยวครูไม้จะลองดมกลิ่นดูนะ ครูไม้ขออนุญาตถอดแมสนะคะ เพื่อที่จะดมกลิ่น เด็กๆคะเมื่อกี้ครูไม้ใช้อะไรในการดมกลิ่นคะ ถูกต้องแล้วค่ะ จมูก เอ๊ะเด็กๆครูไม้ยังไม่ได้กลิ่นเลย เดี๋ยวครูไม้จะลองจับดูนะคะ เอ๊ะคืออะไรนะ มันนิ่มๆกลมๆครูไม้ใช้อะไรในการจับคะ ถูกต้องแล้วค่ะ มือ เด็กๆก็ยังไม่รู้ใช่ไหมว่าของข้างในคืออะไร เดี๋ยวครูไม้มองในกล่องปริศนาว่าของข้างในคืออะไร ครูไม้ใช้อะไรในการมองคะเด็กๆ ถูกต้องแล้วค่ะ ตา ครูไม้รู้คำตอบแล้วค่ะ เด็กๆ เด็กๆคิดว่าเป็นอะไรคะ กลมๆ นิ่มๆ สีส้มเขียวๆ เดี๋ยวเรามาเฉลยกันพร้อมๆกันนะคะ ส้มนั่นเอง มีใครตอบถูกไหมคะ เก่งมากค่ะ เด็กๆตบมือให้ตัวเอง แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่าส้มมีรสชาติเป็นยังไง มีเปรี้ยว มีหวานใช่ไหมคะ เดี๋ยวครูมายจะลองชิมส้ม ว่าจะมีรสชาติเปรี้ยวหวานเหมือนที่เด็กๆพูดไหม สักครู่นะเด็กๆเดี๋ยวครูมายลองแกะส้มว่าจะมีรสชาติเปรี้ยวหวานเหมือนที่เด็กๆพูดหรือเปล่า จริงด้วยเด็กๆ ส้มมีรสชาติเปรี้ยวหวานเหมือนที่เด็กๆพูดจริงๆด้วย เด็กๆรู้ได้ไงคะว่าส้มมีรสชาติเปรี้ยวหวาน เราใช้ประสาทสัมผัสในการชิมรสใช่ไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ
ลิ้น
เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ กล่องปริศนาประสาทสัมผัสทั้ง 5 สนุกไหมคะ เด็กๆ พอจำได้ไหมคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกทีนะคะ ดวงตานะคะของเรามีสองข้างมีไว้สำหรับมองเห็นสิ่งต่างๆ เช่นอะไรนะ เด็กๆ ช่วยครูมายคิดสิ ว่ามีตรงกับตัวอย่างที่ครูมายให้มาไหม เช่น มองทาง ต่อมามองอะไรได้อีกคะ ตาของเราส่องกระจกได้ด้วย แล้วก็จะมีดูทีวี แล้วก็จะเป็นเขียนหนังสือ เก่งมากค่ะ ต่อมานะคะ มือ ค่ะ ต่อมานะคะ มือของเราไว้จับสิ่งของให้เรารู้สึกถึงความแตกต่าง เช่น การจับสำลี สำลีเราจะรู้สึกผิวนิ่มๆ เรียบๆ ต่อมานะคะฝอยขัด เราจะรู้สึกผิวหยาบๆ เมื่อโดนมันเอาไว้ขัดหม้อนะคะ เด็กๆ ต่อมานะคะ นี่คือฟองน้ำค่ะ จะรู้สึกผิวนิ่มๆ นิ่มๆ นุ่มๆ เลย ต่อมาค่ะ อันนี้เป็นไม้ ไม้มีผิวยังไงคะเด็กๆ ถูกต้องแล้วค่ะ แข็งใช่ไหม ต่อมานะคะ ลิ้นที่อยู่ในปากของเราไว้รับรสชาติต่างๆ เช่น เอาไว้ชิมรสอะไรคะเด็กๆ น้ำตาลค่ะ น้ำตาลมีรสชาติยังไงนะ หวานใช่แล้วค่ะ ถูกต้องค่ะ ต่อมาเลยคะ ต่อมาจะเป็นน้ำปลา เด็กๆรู้ไหมคะว่าน้ำปลามีรสชาติยังไง ถูกต้องแล้วค่ะ เค็ม อะไรอีกคะที่มีรสชาติเค็ม เด็กๆคิดออกไหมเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะ มันจะมีเกลืออีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่รสชาติเค็ม ต่อมา อะไรคะเด็กๆ มะนาวค่ะ ใช่ค่ะ มะนาว มะนาวมีรสชาติยังไงคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เปรี้ยว อะไรเอ่ยคะเด็กๆ พริกค่ะ ใช่ค่ะ พริกมีรสชาติยังไงคะ เผ็ดค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ ต่อมานะคะ จมูก จมูกของเรานะคะ มีไว้ดมกลิ่นหอม กลิ่นเหม็น เช่น การดมกลิ่นรสกับข้าว เด็กๆ เมื่อแม่ทำกับข้าวเด็กๆ จะได้กลิ่นไหมคะ รู้สึกหอมใช่ไหม อยากรับประทานเลย ต่อมากลิ่นน้ำหอม น้ำหอมก็รู้สึกหอม ต่อมาค่ะ ขยะ เมื่อเด็กๆเดินผ่านถังขยะ หรืออะไรอย่างนี้เด็กๆรู้สึกกลิ่นยังไงคะ เหม็นใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะ ต่อมาจะเป็นภาพอะไรคะ ภาพอะไรคะ ใช่ค่ะ ดมดอกไม้อยู่ใช่ไหมคะ เด็กๆเคยดมดอกไม้ไหมเอ่ย เด็กๆรู้สึกว่ายังไงคะเวลาดม หอมใช่ไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ หอม การดมดอกไม้หอม ต่อมาค่ะ หูของเราได้ยินเสียงต่างๆ รับรู้ได้ถึงเสียงดัง เสียงเบา วันนี้ครูไมค์มีตัวอย่างมาให้เด็กๆทายด้วยว่าเสียงที่ครูไมค์นำมาเป็นเสียงอะไร พร้อมไปฟังเสียงปริศนากันหรือยังคะ เด็กๆคิดว่าเสียงอะไรคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ถูกต้องแล้วค่ะ เสียงกระดิ่ง เดี๋ยวเรามาฟังเสียงต่อไปพร้อมๆกันเลย เอ๊ะ เสียงอะไรนะ เด็กๆเคยได้ยินหรือเปล่า เสียงที่อยู่บนต้นไม้อะไรนะ ที่เกาะบนต้นไม้ ถูกต้องแล้วค่ะ เสียงนก ค่ะ ต่อมาเราไปฟังเสียงต่อไปกันเลย เสียงอะไรนะ เสียงอะไรนะ เด็กๆเคยได้ยินไหมคะ เวลาที่พ่อแม่พาเด็กๆไปเที่ยวทะเล หรือน้ำตกอย่างนี้เด็กๆคิดว่าเสียงอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เสียงคลื่นทะเล ต่อไปฟังเสียงอีกเสียงหนึ่งกันค่ะ เด็กๆคิดว่าเสียงอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เสียงแมว เด็กๆเรียนรู้เรื่องประสาทสัมผัสทั้ง 5 แล้ว อย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะคะ วันนี้คุณครูมามีใบงานที่ 1 มาให้เด็กๆทำด้วย ให้เด็กๆเป่าสีตามจินตนาการ โดยใช้สีและอุปกรณ์ที่คุณครูจัดเตรียมมาให้เด็กๆได้เลยค่ะ นี่คือตัวอย่างของคุณครูไมค์ค่ะ ค่ะ ส่งไม่เกินวันศุกร์ที่ 16 กรกฎาคม พ.ศ. 2564 ช่วงนี้ขอให้ผู้ปกครองและเด็กๆดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย